แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเวลาเรานึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนอกจากคำสอนคำสั่ง
ครับ
แล้วก็พระราชกิจวัตรที่งดงามของท่านแล้วก็มีเรื่องของการรณรงค์เรื่องผ้าไทย
ครับ
เพราะว่าท่านทำเป็นแบบอย่างด้วยนะคะด้วยการสวมใส่ชุดไทยนี่แหละค่ะออกไปสู่สายตาประชาคมโลกนะคะแล้วก็มีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายค่ะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่ามีการเขาเรียกว่าแนะนำหรือว่าใส่เสื้อผ้าไทยเนี่ยมาตั้งแต่ปี
ครับ
2503 แล้วค่ะ เรามีรายงานพิเศษชิ้นนี้นะคะ เพื่อจะไปดูความงดงามของผ้าไทยค่ะ กับคุณพัสธรขอกระจายเกียรติค่ะ
สวัสดีครับ ผมขอพาคุณผู้ชมมาที่หอรัศดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวังนะครับ สถานที่แห่งนี้คือพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ ได้จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่มีชื่อว่างามสมบรมราชินีนาถจะมีความน่าสนใจและน่าประทับใจอย่างไรติดตามได้ในสกู๊ปชิ้นนี้เลยครับ
เพียงก้าวแรกในห้องจัดแสดง เราได้พบพระกระเป๋าเดินทาง ประดับพระปรมาภิไธยย่อ ภปร และสก พร้อมกันนี้ยังมีสมุดสเก็ตภาพของแบบฉลองพระองค์จำนวนกว่า 9 เล่ม ที่คณะทำงานค้นพบ อันเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ ให้เราได้สัมผัสความทรงจำผ่านผืนผ้าเหล่านี้ ในช่วงปีพุทธศักราช 2503 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จประพาสยังต่างประเทศ ซึ่งจำเป็นต้องตระเตรียมฉลองพระองค์ให้ถูกต้องกับธรรมเนียมประเทศต่างๆ และนำเอกลักษณ์ของไทยให้ปรากฏแก่สายตาชาวโลกอันเป็นประการสำคัญ เมื่อครั้งนายปีแอร์เบลแมง ดีไซเนอร์ชื่อดังชาวฝรั่งเศส ผู้ออกแบบและตัดเย็บฉลองพระองค์กว่า 30 ชุด ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสที่มาเยือนประเทศไทย
คือก็เป็นสไตล์ที่พระองค์ท่านโปรดปรานก็คือเป็นสไตล์ที่เรียบๆง่ายๆไม่ได้แบบว่าอู้ฟู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงมีพระประสงค์ที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย
ครับ อ๋อ
ทั้งหมดด้วยพระองค์เองอยู่แล้วนะคะเพราะว่า
ซึ่งจากเดิมคือรัฐบาลจะเป็นคนดูแลรับผิดชอบในส่วนนี้ให้
ใช่ค่ะแต่ว่า
นอกจากผ้าไทยที่นำไปใช้ในการตัดเย็บแล้ว นายเบลแมงยังนำลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทยนำไปให้นายฟรองซัวเลอซาร์เจ้าของสถาบันปักผ้าเลอซาร์เป็นผู้ออกแบบและปักลายทำให้ฉลองพระองค์สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่พบเห็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงได้รับการยกย่องจากคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญการออกแบบเครื่องแต่งกายจากนานาชาติ ให้ทรงเป็น1 ใน 10 สุภาพสตรีที่แต่งกายงดงามที่สุดถึง 4 ครั้ง รวมทั้งหอเกียรติยศแห่งมหานครนิวยอร์กยังจารึกพระนามสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในฐานะทรงเป็นหนึ่งใน 12 สุภาพสตรีที่แต่งกายงามที่สุดในโลกอีกด้วยลวดลายไทยที่ถูกปักลงบนฉลองพระองค์ในสไตล์สากลอย่างลงตัวนี้พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจึงได้รับความร่วมมือจากสถาบันชนาพัฒน์ในการแกะรูปแบบการตัดเย็บเพื่อเป็นแนวทางศึกษาแก่ผู้ที่สนใจต่อไป
จากการสัมภาษณ์ของคุณเลอซาใช่ไหมคะก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็กล่าวว่าแบบคือเปียร์บาแมงเนี่ยมาที่เมืองไทยแล้วก็มีการนำเอาลวดลายไทยเนี่ยไปให้เขาเพื่อให้เขาได้ศึกษาแล้วก็
ครับ ครับ
นำมาทำประยุกต์ใช้ในฉลองพระองค์ด้วยค่ะคือเนื่องจากว่าเขาเป็น
อืม
แบรนด์ชั้นนำระดับโลกแล้วเนี่ยเทคนิคการตัดเย็บต่างๆเนี่ยมันก็น่าสนใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยนำฉลองพระองค์เนี่ยมาคลี่
ครับ
pattern ให้คนได้ชมกันผ่านทาง
เป็นแอนิเมชันขึ้นมา
จอเป็นแอนิเมชันให้ดูสิ่งสำคัญที่สุดของท่านเนี่ยนึกถึงปากท้องของชาวบ้านว่าเขาจะมี
อืม
รายรับขนาดไหนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าทำนาไม่ได้นาล่มมีพายุเข้าขึ้นมาเนี่ยครอบครัวเขาก็จะไม่มีรายได้จากตรงนั้นเนี่ยที่พระองค์ท่านนึกถึงปากท้องของชาวบ้านเนี่ยทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยเกิดเป็นงานอนุรักษ์
อืม ครับ
แล้วก็ทำให้ เราเนี่ยมีผ้าไทยที่สวยงาม
หากท่านใดที่สนใจเข้าชมสามารถมาได้ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมมหาราชวังแห่งนี้ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
งดงามมากครับ จากหม่อนไหมสู่ผืนผ้า จากผืนผ้าสู่พัตราภรณ์ที่เป็นมรดกของแผ่นดิน คุณผู้ชมสามารถไปติดตามนิทรรศการงามสมบรมศิลป์เปิดให้ชมทุกวันครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จัดต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2561 ครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 4 โมงครึ่งนะครับ 16:30 น.ที่หอรัชดากรพิพัฒน์พระบรมมหาราชวังครับ
ค่ะ